รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีที่คนโสดคือผู้กุมอำนาจมาร่วมใช้อำนาจแห่งความโสดนี้ไปด้วยกันกับ Take Me Out Thailand ขอเชิญพบกับสองมหาอำนาจแห่งความโสด น้าเน็กเกตเสพสวัสดิ์ปาลกวงศ์ณอยุธยา และ กาละแมพัชรศรีเบญจมาศ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คือ Take Me Out Thailand ถูกชะตาท้าหัวใจ นี่คือซีซั่นสิบที่คาดเดาอะไรไม่ได้ทั้งนั้น แต่บอกเลยว่าสนุกสนานและแซ่บมากครับ
แล้ววันนี้คุณก็ต้องลุ้นกันละค่ะว่าผู้ชายจะเป็นแบบไหนผู้หญิงจะเป็นใคร แล้วใครนะจะได้กัน
สิ้นสุดการรอคอยครับ สามสิบ สาวโสดของเรา
เชิญ
Let's go. Bigger than the Magnum, ace of spades. Show light with the place you raise. My pants, keep your names. Bananas, clips, shoot for days. Let's go. Let's go. Let's go.
I'm going out tonight. Got locked down, I don't wanna fight. I'm a hot girl, I have a right, have a right, have a right. Kill it, die hard, I'ma call you Bruce. Be a top gun, I'ma call you Cruz. Beat it up, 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 pop the juice, pop the juice, pop the juice.
If you want that, baby, I got it.
Shit don't matter, black or white. Let me see that, don't cut the light. Let 'em all bark, I love to bite, love to bite, love to bite. Getting tipsy and getting loose. I got the vodka, got the juice.
โอเค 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 เย็นไว้โยม แม่โชว์ของกันหน้าร้านเลยทีเดียว
แม่คืออย่าให้โพเดียมมันมาบดบังความฮอตของเรา
อ่าเธอเธอเธอ
สาวโสดคนใหม่เรียกมาประจำการหน่อยเด้อ
อ้าวอยู่ด้านนี้สิคะ ขอต้อนรับสิค่ะ
ล่าสุดนะฮะสถานการณ์ใน Take Me Out The Reality
โอ้ยเกาะสวัสดิ์หาดสวรรค์
อยู่กัน สาม วัน สอง คืน
เออ
โอ้โห
ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องยังไงนะ มีทั้งออกไปเดทกันแต่สุดท้าย เอ๊ะทำไมมีดราม่าเกิดขึ้นๆเออบางคนก็อาจจะไม่รักแล้วว้าย
มีเรื่องรักๆใคร่ รักจริงหรือจัดฉากคุณต้องดูในแอปพลิเคชัน เอ ไอ เอส Play เท่านั้นฮะ
วันนี้มีไหมล่ะ
มีมาให้ดูเบาๆอีกหน่อยหนึ่ง
อ่ะเชิญค่ะ
ตอนเด็กอะเด็กมากอะ
น่าจะมีคนคุยเยอะอยู่
เออเป็นเพื่อนดีกว่า
บางทีก็รู้สึกเหมือนไม่ค่อยสนุกไง
เออเดาทางไม่ถูกจริงๆ จะเล่นกับมึงได้ไหมเนี่ย
คือแบบพูดอะไรมาแล้วแบบหงุดหงิดว่ะ
นี่
ก็ต้องติดตามกัน ใน
ชีวิตจริงมันไม่จบแค่ตรงนี้
ฮะ
มันไปจบที่ตรงนั้นเออ
แต่ยังไงก็ตามแต่มันจะเริ่มต้นที่ตรงนี้เสมอหนุ่มโสดคนต่อไป
ใช่
ร่างกายกำยำล้ำเลิศดีแท้พ่อหนุ่ม
ครับผม
ความแมนดูความแมน
คุณคะตบเขาสนมสั่นเลย
หวั่นใจไหมฮะระยะหลัง Take Me Out Thailand เรา black out ก็เป็นว่าเล่นเลย
แอบกลัวฮะ
ฮะ
แต่ก็หวังว่าสาวๆคงจะให้โอกาสผมบ้างนะครับ
ลองดูแนะนำตัวครับ
สวัสดีครับผมพินิจนันท์บัวมหาศักดิ์นะครับเพื่อนๆจะเรียกผมว่าน้าแมนนะฮะแต่อยากให้สาวๆเปิดหัวใจให้ผมเข้าไปวิ่งข้างในรับรองสนุกแน่นอนครับ
คือคุณชื่อเล่นชื่อแมน
ครับผม
แต่คนเรียกคุณว่าน้าแมน
ใช่ครับ
ค่ะ
เชื่อว่าผู้ชายคนนี้น่าจะมีอะไรที่ไม่ธรรมดานะ ถ้าชอบผู้ชายคนนี้ให้เปิดไฟไว้แต่ถ้าไม่ชอบดับไฟ เดี๋ยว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 โอ้โหโอ้โห
เดี๋ยว
น้าแมน
เดี๋ยว เดี๋ยว
กลับบ้านทางไหนครับ
เธอรายการเลิกบ่ายสามจะรีบไปไหนเนี่ย
กลับบ้านทางไหนครับน้าเน๊ก
เธอจะรีบไปออกรายการอะไรต่อเหรอฮะ
น้าแมนน้าแมน
โอ้ยนะ
ไม่น่ามีน้านำหน้าเลยฮะ
ตั้งแต่ทำรายการมานะรูปชั่วตัวดำกับคุณก็ไม่ไปรอบแรกเยอะขนาดนี้เลยนะมันเกิดอะไรขึ้นนะแมน
สงสัยผมมีน้านำหน้ามาเลยไม่ดีฮะ
คุณคะอย่าคิดไปเองค่ะฟังเรื่องจริงดีกว่าค่ะว่าเพราะอะไรนะคะคุณ
ตายตายมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะ
โอ้โหตายตายตายความจริงอะ
พลอยสายคุณดับไฟทำไมอะ
น้าแมนดูดูเป็นน้าแมนเลยอะค่ะดูดูเขาดู
เอางี้อธิบายให้เราได้ได้ความจริงหน่อยการปิดไฟครั้งแรกยี่สิบเจ็ดคนไม่ใช่เรื่องธรรมดานะ
ความรู้สึกก็คือเขาดูโตเกินไปอะค่ะ
จะบอกว่าเขาแก่ใช่ไหม
ประมาณนั้นไม่ดูดูโตดูลุกแบบ คือหนูอยากได้แฟนไม่ได้อยากได้พ่อ
ที่ชาทำไมคุณดับไฟอ่ะพูดเหมือนที่จะพูดกับเพื่อนในห้องแต่งตัวตอนเลิกรายการ
สังเกตน้องแมนนะ เขาดูมั่นใจมากเลยอ่ะแบบตอนเขาเดินมาเขาทำแบบเนี้ย ทำให้ใครก็ไม่รู้อะไรนะทำแบบเนี้ย
ถ้าดู self มากมันเลยดู idiot เหรอ
มันดูแบบมันไม่เหมาะกับเขา
ดู idiot ดู idiot
เขาตอบคำถามเขาจะตอบแบบเท่ๆแบบอ๋ออะไรอย่างเงี้ย
ดูเก๊กเขาดูเก๊ก ดูเก๊ก อีน้าแมนดูเก๊กโอเค ลองโพเดียมหน้ากันบ้างน้ำผึ้งก่อนละกันไม่คุณปิดไฟอ่ะ
อันดับแรกเลยอ่ะนะดูเขาเป็นคนมั่นใจเกินแล้วก็เวลาเพื่อนๆคนอื่นตอบเนี่ยเขาจะมีข้อแทรกที่เขาจะคอยแบบ
แก้ตัว
ใช่ประมาณนั้นแล้วก็เหมือนกับว่าเขาจะไม่ยอมรับในสิ่งที่คนอื่นเขาพูดที่แบบ
หนูพูดให้ไหม
เออมามา
แล้วเมื่อกี้ทำไมไม่พูดตั๊กแตน
มามามา
พูดแทนนะคะเขาเหมือนผู้ชายตอน
มันรู้สึกอย่างนั้นเลยเหรอ
โอ้เอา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 
สัมผัสได้ขนาดนั้นเลยว่ะ
โอเคโอเคน้าแมนไปกันต่อยาวๆไปกันต่อยาวๆ
ชีวิตจริงชีวิตจริง
ครับ มีอาวุธอะไรมาแทงผมเลยไหมครับ
ไม่ต้อง
นกจิ๊บในความเห็นของคุณละฮะน้าแมนเขาดูเป็นยังไงฮะ
เขาเป็นผู้ชายที่แบบมั่นใจตัวเองมั่นหน้าค่ะ
มั่นหน้า
ไม่ชอบผู้ชายมั่นหน้า
อ๋อ
แล้วดูภายนอกนี่แบบจะแมนก็ไม่แมนก็ครึ่งครึ่งกลางๆอ่ะ
ดูมั่นหน้ามากจะแมนก็ไม่เชิงฟิตคุณละฮะ
เขา self เกิน
self ดู self
self เกินแบบคือจะ self ขนาดเนี้ยต้องหล่อดูดู
เจ็บปวดอีกแล้ว
ต้องหล่อกว่านี้
เจ็บปวดเจ็บปวด
ต้องหล่อกว่า
น้าแมนคุณต้องผ่านเรื่องนี้ไปให้ได้เชื่อผมอดทนฟังให้จบ
คือ
คุณต้องผ่านเรื่องนี้ไปให้ได้
เชื่อไหมตอนนี้อีน้าแมนคิดอะไรในใจรู้ป่ะกูไม่น่ามารายการนี้เลยอ่ะ
ฟิตบอกว่ายังไม่จบแล้วยังไงต่อ
คือไม่ชอบเสื้อเขาคือน้าแมนเขาวันนี้น้าแมนมาออกรายการน้าแมนไม่ควรใส่เสื้อโปโลที่มันย้วยนิดนิดสีดำจืดจืดซีซี่ซึ่งหนูมองว่าแบบเก่า
มันดูเก่า
ทำทำให้เราหล่อน้อยลงอ่ะ
แต่ง แต่งตัวแย่ว่างั้น
ใช่คือถ้าแต่งตัวดีมันจะเสริมคนบางคนหน้าแย่นะคะแต่ใส่ใส่เสื้อผ้าดูดีมันก็ดูดีขึ้นมาได้อุ๊ยไม่ใช่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะปัญหาคือนะ
อันนั้นมันชินแล้ว
คือนี่ต้องแหวงกูตอนจบทุกที ไม่รู้ทำไม งูพิษ ลองมาดูคนที่เปิดไฟหรือปิดไม่ทันผมก็ไม่แน่ใจ ตายแต่คุณก็เปิดไฟ
คือแต่คิดว่าคือคนเราอย่ามองที่ภาพลักษณ์ภายนอกอะค่ะ บางทีหัวใจเขาอาจจะหล่อก็ได้นะคะ แต่ว่า
อย่าไปมองเสื้อโปโลเก่าๆหัวสีขี้เก๊กดูตอน
หนูหนูรู้คอนเซ็ปต์
ตัว บวมๆอย่าไปมองแบบนั้น
ตีมเขาผ้าคีริ้วห่อทองอะนะ
ผ้าคีริ้วห่อทอง
ทองอยู่บนหัวค่ะนะ
อ่ะ
ทองอยู่บนหัวค่ะนะ
โอเค
เอออาจจะอาจจะเชื่อไหมใน Facebook อาจจะแบบโหโคตรน่าสงสารร้องไห้กันละงมแล้วก็น่า
น้าแมนไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร
ไม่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  อย่าอย่าอย่ามาโดนขนฟูของฉันอย่า
เอาละสาวๆไปทำความรู้จักเขามากขึ้นเหลือสามคนสุดท้ายถ้าจะดับไฟก็ไม่ว่ากันนะฮะแล้วแต่เลยเชิญครับ
เอาเลยเหรอ เอาชมค่ะ
สวัสดีครับผมพินิจนันท์บัวมหาศักดิ์ชื่อเล่นชื่อน้าแมนครับก็ปัจจุบันทำอาชีพเป็นผู้กำกับหนังและก็ผู้กำกับโฆษณาครับ คือหลายคนที่มาบ้านผมเนี่ยทุกคนต้องบ่นว่าที่นี่คือเอสกิโมหรือเปล่าเพราะผมจะเปิดแอร์ตลอดเพราะผมเป็นคนขี้ร้อนมากร้อนถึงชนิดว่าไปญี่ปุ่นอากาศหนาวมากแล้วก็หิมะตกผมก็ใส่ชุดนี้เดินเหงื่อแตกเวลานอนนะเปิดแอร์ประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบ องศาใส่เกงขาสั้นเสื้อไม่ใส่จะมีผ้าห่มใหญ่ๆปิดหน้าอกแล้วก็ปล่อยเท้าให้ออกมานอกผ้าห่ม ถ้ามีแฟนมานอนด้วยผมคงต้องเอาผ้าห่มมาเพิ่มให้เขาอีกชุดหนึ่งอะหรือไม่ก็เป็นที่นอนแบบมีฮีตเตอร์ข้างล่างให้เขาอีกนิดนึงอะเคยมีไปเดินเที่ยวห้างแล้วจังหวะโรแมนติกเดินจูงมือเนี่ยเขาจะมองหน้าเราแบบ ฮะ ฮะ นี่มือหรือสระว่ายน้ำอะไรเงี้ย ขนาดคุยแล้วเริ่มเปียกถ้าเหงื่อออกผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่มีกลิ่นตัวเพราะว่าผม ไปเจอคนค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นผมจะค่อนข้างดูแลตัวเองฝากถึงสาวๆทั้งสามสิบคนนะครับถึงผมจะเป็นคนขี้ร้อนแต่ก็อยากได้สาวๆตัวเย็นๆมานอนก่อนเหมือนกันนะครับยังไงก็อย่าปิดไฟผมเลยนะครับ
อ่ายังนะฮะยังนะฮะ
เอาเอาเอาเหลือหน่วยกล้าตายหนึ่งหน่วยนะเออแล้วเรื่องนี้ยังไม่จบนะ
ยังนะฮะยังนะฮะ โอเคตอนนี้หายไปอีกสองคนนะฮะอ่าปิดทำไมอ่ะ
เป็นคนเกลียดความเย็นมากเลย
อุ้ยรุ่นเรานะต้องอยู่ในที่เย็น เชื่อ
ไม่เป็นไรไปฉีดเอาได้
ทำไม
ทำไมเราขี้หนาวเหรอ
ใช่ เป็นคนที่เคยไปทำงานอีเวนต์เนี่ยค่ะ จะหนีความหนาวตรงไหนหนาวหนีหนีหนีจนแบบหนีกลับบ้านจนเขาถามว่าไปไหนแล้วอ่ะพี่หนูไม่ไหวเพราะว่า
อ๋อ พวกหนีหนาวเนี่ยมีแต่นกเป็ดน้ำที่ไซบีเรียเท่านั้นนะที่มันจะหนีมาเนี่ยนี่เราหนีความหนาวตลอดเลย
ใช่ สังเกตหลายครั้งแล้วแบบเกลียด
แก่แล้วกระหม่อมบางนะโอเค
ไม่ ไม่ค่ะตั้งแต่เด็กแล้ว
อ๋อตั้งแต่เด็กเลย
ใช่ ค่ะ
โถขี้หนาวนะโอเคโอเคก็ต้องดับไฟไปนะ น้าแมน นี่คือความหวังเดียวของคุณเลยนะฮะ
แต่มันยังเหลืออีกข้อนึงนะ
ฮะ
เออ
เพราะฉะนั้นนะฮะทำอะไรก็ได้ไม่ให้ไฟดวงนี้ดับนะฮะ
ข้อสุดท้ายดิข้อสุดท้ายมันยังไงอะ
เอาละฮะ โอเค ลองไปดูไลฟ์สไตล์ของเขาอีกแบบหนึ่งนะฮะผู้ชายคนนี้ในยามที่เขาไม่ได้กำกับหนังโฆษณานะไลฟ์สไตล์เขาเป็นยังไงสเปียร์มินตัดสินใจเลยถ้าไม่ใช่ดับไฟเลยนะครับแต่ถ้าใช่ก็
โชคดีละค่ะคุณ
<laughs> ชมครับ
เชิญค่ะ คุณผู้ชมคะ ถ้าคุณไม่อยากพลาดรายการ Take Me Out สักตอนคุณอย่าลืมนะคะ กด Subscribe ไปด้วยค่ะ
และยังมีความสนุกแบบ uncensored อีกมากมาย แต่การจะเข้าถึงความฮาเหล่านั้นได้ ต้องกดสับตะไคร้ตรงนี้เท่านั้นนะครับ
Subscribe ไม่ใช่สับตะไคร้